93บวก one of five แชท แชทวันนี้มีใครได้ RTTF เพิ่มเติมเลยทุกคนว่าผมทำไป 6-7 อันมาผมยังไม่ได้เลยว่ะแชทผมรู้สึกเศร้าใจมากบอกแต่วันนี้มาเป็นวันใหม่ไปทุกคน ผมได้ใครเนี่ย FUT Fantasy ว่ะทุกคน FUT Fantasy ว่ะ เตโอปะเนี่ย เอซีมิลาน เตโอทอง เฮ้ย โคตร โคตรแล บอ ผมได้เตโอที่โคตรแล แลเชียเชีย โตเร ยังไม่มาบอ ต้องเห็นเป็นแสงสีสีโดยตรงอ่ะถึงจะ W เว้ย มันยังไม่ใช่ว่ะ วลาโฮวิด ยังไม่ใช่ว่ะไมจี โอ้วันที่8แล้วยังเลยว่ะทุกคน ยังไงครั้งที่9โอ้ my god ล้มละลาย ล้มละลายแชทโอ้เจ้าเนเวสว่ะ แล้วมันไม่ใช่ล่างกันวะ เชี่ยเจ้าเนเวสว่ะโบ ได้แล้วมั้ง ขอร้องไรเฮียสีเขียว โอ้ my god แชท รอบที่10แล้วนะเว้ย ไม่รอดอีกแล้วโบโบ ไม่รอดอีกแล้วอ่ะ ผมไม่รอดอีกแล้วอ่ะแชทรอบที่10แล้ววะ alright มาควินยอส alright ดูดฉันขอให้นายได้สักตัวหนึ่งก็ยังดี เฮ้ยนี่ไงมาแล้วหนึ่ง เขาได้แล้วโบได้แล้วหนึ่งโบ ชิวชิว เขาได้แล้วโบ เว็บแอปเคยล่อเป้ทีมันวีผมไป อยากเห็นแสงสีเขียว นะขอบคุณมากโบผมตามไป กลางซ้ายขวา อุ๊ปส์ ตูทาโร่โอ้วินิซิอุสผมแค่อยากเล่นฟุตบอล เลวานโกสกี้แอสเวล97ลูเบน วู้ เฮ้ย W นะ W นะบูเลเจ๊หงใช่เหรอวะ อายว่าได้มาหนึ่งตัวว่ะ พี่โก แฮมเมอร์ เตช ไซมอน เฮ้ยลูวิสสเกลี่ว่ะ ตาก้าอาร์เซนอล love you so bad โคเดน เบนทาเลบ เบิร์ก อีสตีฟ กูแล กูซาน ตาวาว่าโบเกตคุกว่ะ หน้าโบสเตน ขอร้องขอร้องขอร้องกลางขวาซ้ายใช่ไหม easports ขอร้องเดียนี่ครั้งสุดท้ายที่ผมได้เดียนี่ผมได้เดมเบเล่ตามมาไหมจี เคลียร์อีกแล้ว เจลชิฟเตอร์3ใบแล้วโบ ไม่นะ ไม่นะโบผม get โอ้โห ได้ฮาแลนด์ว่ะน่าสนใจว่ะไม่จี อะไรเนี่ย ผมไม่มีการ์ดเขียวเลย12ชุดแล้วนะเว้ย โอ้โหโบ12ชุด zero การ์ดเขียวให้กับผมว่ะแชท ตามมาจากคลิปที่พี่โดนไป ABC ครับโอ้โหแต่ภาคที่แล้วนะ สวัสดีครับคุณช่วย อันนี้จะรางวัล Squad Battle ใช่ไหมโบ Let's go ได้ทำมา6ชุดโบ การ์ดประมาณ 70-80 ใบถูกใส่ลงไป Alright ผมน่าจะ12รอบมั้ง มันขึ้นฟรีครับโบ เฮ้ย Welcome to the club ไมจี อย่าลืมกด subscribe นะโบ กด sub for free แชท ยังไม่มี RTTF ต้องแชท พี่บู ออบัน คาริมูเอนโดปะ ขึ้นเครื่องดิโบไม่ผมมา stream คืนนี้โบ แชทผมอยู่บ้านไหมจีได้โปรด ขอบคุณมากครับ อ๋อเชียเอ้ยแม่งผมโดนต้มอันนี้เยอะมาก ไม่มี RTTF ไม่จี มาไม่มา จูสกุนเด้ เฮ้ยกุนเด้มีฟุตตี้ปะ ใช่ปะ What เทิร์กครั้งที่แล้วแม่งก็ซัดเชลซีไปแล้วแม่งได้ดีด้วยดีประเด็นอะ ลาบอนต้า พี่โก ขาไปซ้ายอ่ะขาไปซ้ายอ่ะแชท นี่แหละแฟนแมนยูบอกว่าอะไรโบสมควรละ24135แล้วกันโบ คิดสูตรขึ้นมาเองไหมเจอากิจิเก้เหรอ100 ล้านปอนด์ มูริโล ไม่ลอยอีกแล้วโบ ไม่มีตัวไหนที่ crazy แล้วแบบทำให้เนื้อเต้นเลย ออกยากนะเลยนะ ยังไง มาไหม ไม่มา This is how we live <laughs> แบบน่ารักน่ารักบอ อยากลุ้นนะโบโชคดีเปล่าผมยังไม่ได้มีทูชุมชนขวาไปซ้ายแบบสุภูมิ เอนดิกลามา คูบาซี่ โจต้าผมว่าไม่น่ามา on pack ว่ะ ลูลี่ โหได้โคตรยากเลยว่ะแชท ไม่ได้อีกแล้วว่าโวยเชี่ยสีเขียวๆอยู่ไหนเมจี เขียวๆอยู่ไหนโบอยากได้เขียวๆ Where is เขียวๆเมจี อ๋ออันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย93หมดเลย Where is เขียวๆ ไม่ใช่ เขียวๆอยู่ไหนแชท เขียวๆอยู่ไหนโบโบ เฮ้ยโอ้ไม่ได้อีกแล้วเหรอโอ้ จะ20อันแล้วว่ะทุกคนดู เฮ้ย W โบเด็กหงก็ต้องคู่กับใบนี้อยู่แล้ว เฮ้ยสุดยอดเชี่ยเด็กหงของจริง เชี่ย เฮ้ยเด็กหงพันแท้ว่ะแมนยูมาหนึ่งที่เหลือเด็กหงว่ะขวาไปซ้ายเมจีขวาไปซ้ายโบ ผมอุตส่าห์เล่น full เชลซีใน futchamp เลยนะเว้ย นะผมอุตส่าห์เล่น full เชลซีใน futchamp เลยนะเว้ยแชท ขอร้องละผมทำมาเกือบ20อันแล้วผมยังไม่เคยได้ RTTF สักเวอร์ชันหนึ่งเลย ขอร้องนะขอร้อง ขอร้อง แสงสีเขียวอยู่นะเฮ้ย ผมได้โควิลผมจะเอาไปอีโวทุกคนผมจะเอาไปอีโวทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมีในสโมสรไม่จีแล้วมันตัวที่ผมแบบตัวที่เรารักได้ไงนึกออกปะ ไอเชี่ยมันตัวที่เรารักอะ get ปะ Whatever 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 <laughs> รีวายโควิล ผมรู้ว่ามันไม่แพงหรอกเว้ยแต่ผมจะอีโวมันให้สุดทางไอ้เชี่ย another one another ขวาไปซ้ายไหมจี another ขวาไปซ้ายโบ let's go oh my god ขอพาเมอร์ได้ไหมขอพาเมอร์ได้ไหม นะ มาแล้ว yes โบ ผมได้ลีเจมเกียวโบ กูจะร้องไห้ กูจะร้องไห้ โอ้ชิต ไม่ฉันไม่เลือกนายฉันไม่เลือกนายอยู่แล้ว ฉันไม่เลือกนายอยู่แล้ว ฉันไม่เลือกนายอยู่แล้ว โอ้ my god ลีเจลเฮียบูโอ้ my god โอ้ my god อ้าวโบว้าว ว้าวแชท Let's put in the collection ไอจีไม่เป็นได้ยังไงไอจีโบดูนี่ ไอ้เชี่ยโบดูนี่อ่ะไปต่อโบไปต่อ
Polathekids, he's the one we trust. Chelsea's the squad, in Pola we must. He builds his team, no meta, just pride. Open those packs and let the luck collide. Polar pack luck, it's a daily grind.